เพลงคิดมากนี่ไม่เครียดเลยฮะไม่เครียดนะก็ไม่ได้เครียดอยู่แล้วปะ
ไม่นะ
คือเอ็มอะเอาโทรศัพท์น้ำใส่กระเป๋าเอ็มแล้วก็ต่อยข้างหลังเลย
นะ โทรเข้าดิมีเบอร์ไม่ใช่นี่ของเขาค่ะ นี่ของมุกปะนี่ของมุก
เอ้า
เดี๋ยวนะไม่เข้าใจ
จริงๆ
แล้วออนเดียออกมาตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้ไงยังไม่ออกมาเลยบ้างแล้วมันไม่อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย
อะไรเอม
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
เป็นเอออะไรเนี่ย
ไม่ใช่คือมันไม่อยู่ในห้องน้ำเลยนึกว่าเราเดินออกมาแต่เรายังไม่ได้เดินออกมาไง ใช่ปะ
ใช่หรอใช่
โอ้เสียงไม่มีแล้ว
ทำกันได้
ตายยังเนี่ย
นี่ไงเนี่ย
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ออกไปออกไปกินอะไรมาเสร็จเรียบร้อยมันยังไม่เสร็จอีกว่ะโอ้
เขาออกไปกินของมันติดอย่างเลย
เขาออกพี่ไปกิน Slurpee น้ำไปกินไก่มาแกไม่เสร็จเลยบ้าวะเนี่ย
แป๊บเดียวหาเลย
เดี๋ยวบ้าเลยพี่ทำนู่นทำนี่ วอร์มเสียงเสร็จจะไปรอดนั้นเนี่ย เปล่า อะไร ก็ออกไปกินกับปูนกับมุกมาเมื่อกี้
เอาเอา
ก็แย่แล้วไปดูไปดูเหอะพูดไม่รู้เรื่องไปแล้วไปแล้วไปนอนเลย
อะไรของแกวะเนี่ยเออ
รอรอว่าจะรออยู่ข้างหน้าแต่ขี้เกียจรอแล้ว
รอนานแล้วพี่ จนจนกิน จนกินไก่หมดแล้วเนี่ย
ชอบเอาไก่ไปกินด้วยน้ำอ่ะชอบขโมยไก่
ยังยังไม่เสร็จ ยังยัง
โอ้โหโอ้โอ้โอ้ แต่ร้องธรรมแต่ร้องก็ปกติแล้ว เพราะว่าไม่ไหวอ่ะงง เอารอบหนึ่งแล้วค่ะ
เสียงเพลงนี้ด้วย คล้ายๆกันอ่ะ ก็เพลงเดียวกันหรือเปล่า หล่อแล้วน้องชาย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างตรงนี้เฟี้ยวอ่ะ
อาจจะคิดที่ใกล้มันอยากเห็นคนที่
ขึ้นไง หาแล้วไง พี่คิวขึ้นไปออกแล้วเหรอ ขึ้นไปทำไมวะ ไปเลยพี่พงษ์
ใช่เหรอ
ทำไมนะ
ปิดไฟไล่
เขาปิดไฟได้เหรอ คือซ้อมกับใครอยู่คนเดียว ซ้อมเนี่ยไม่ปิดซ้อมเนี่ยอันนี้ก็ได้อุโมงค์ไม่ปิดอยู่แล้ว โอเค แบตหมดคืออะไร โอ้อีพี่เมย์คือคืออะไรคือการกินเยอะ เราไม่อ้วน
กำลังมาแล้วจ้ะได้ปูน
อะไรคือการกินเยอะเราไม่อ้วน
กำลังมาเว้ย
เยอะมาก
คือว่าไฟตก
ไม่ใช่เขาไล่แหละ ตกแล้วแหละ
ไม่เขาเปิดใหม่
หืมใช่อะถูกแล้ว ขออนุญาตนั่งด้วยนะครับ
อยากกินชาเย็น พี่เมย์จะกดชาเย็นอีกไหม
ฮะ
จะกดชาเย็นอีกไหม
ผมเอาอีกเอากาแฟก่อน
กาแฟอะไรกินตอนนี้บ้าเปล่า
แน่นอนแหละเวลานี้แหละ
แต่ควรกินกาแฟแล้วหลับนะ <laughs> กินกาแฟแล้วหลับ
ผมเชื่อครับ ผมดีใจครับที่เห็นทุกคนขยันขนาดนี้ เพราะผม เห็น ไม่ใช่เห็นสิผม นั่นแหละมีคนพูดมาว่า เราไม่ค่อยขยันกัน
อืม เดี๋ยวอะไรทุกอย่างมันก็
เราจากหลายๆวีคนะจากหลายๆวีค
โดนบีบอ่ะ สงสารพี่แม็กอะพาเพิ่งได้วันนี้ สองวัน
ปอมเป็นคนเก็บอะไรเรียบร้อยจัง
นี่แหละ
ว่ามีคนเก็บให้บอลแล้วแหละ
ใครเก็บมุกเหรอ
ไม่หรอกบอลบอลเป็นคนเก็บเรียบร้อย
เนี่ยดูดิ
ว้าวเขาพูดเล่นกัน
เก็บให้อย่างดีเลย
บอลคนเรียบมันก็เรียบร้อยแหละแต่แค่มันห่างๆไปหน่อย
โอ้โหดูมันทำเลย
เอาป้าเดี๋ยวกดน้ำให้
ฮะเอาอะไรวะเฮ้ยดิ
ชา
แก้วมันต้องล้างน้ำเปล่าก่อนนะ
แต่แก้วมัน
ครับเอ้ยไม่มีไม่ใช้แก้วนี้ปน มันไม่มี เอานี้ล้างน้ำเปล่าก่อนมันมีขุยๆอ่ะ
นี่ใช้นี่ก็ได้นี่ อันนี้ล้างใช่ปะ
ล้างน้ำเปล่ามันมีขุยๆ
แม่เป็นคนคิดมากแล้วหนูแบบ อันนั้นเฉยๆหนูทำได้หมดแหละจริง
ผมก็เชื่อครับว่ามุกทำได้เพราะถ้ามุกผ่านไอบีดีมาแล้วไม่มีอะไรทำอะไรมุกได้
ทำได้แต่แค่ ตอนนั้นมันแค่แบบเนาะมันเป็น feel เฉย
ไม่เขาเป็นไม่เขาเป็นคนที่แบบฟังแล้วเขารับ
บางทีทุกอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนหนึ่งบอกอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งบอกอย่างหนึ่งด้วยไง
เนี่ยเหมือนตอนที่เขาจำได้เลยตอนที่เขาไปนั่นเหมือนกัน ก็ที่
โอ้ยขอบคุณครับผม
โหกินกาแฟตอนนี้เนี่ยพี่
ประเด็นสิวขึ้นแล้ว
แล้วเขา
ผมไม่อยากจะเอาปากกาจิ้มตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย ที่เคยบอกไม่ใช่เดี๋ยวเนี่ยนี่ที่บอกอย่างที่แม่งบอกอ่ะที่บอก
ใช่แบบ
เอายังไงวะ
เอาอันนั้นออกมาแล้วกดลงไปแล้วหัวมันแตกเปาะพอดี
เออเนี่ย เนี่ย จิ้มสอง
มาแล้วมาแล้วอันนี้มาแล้ว
สามหัว
ไอคนนี้มาอีกแล้ว
ผู้พี่เขาไล่แล้วเหรอกำลังมันอ่ะผมก็โหตอนเช้าขี้เกียจนะครับผม
เข้าใจ ตื่นเช้าทำอะไรบ้างไม่ได้ขี้เกียจ
ไป
เฮ้ยอู้ยเกือบ
กินกาแฟอ่ะพี่
เออ
บ้าไปแล้วอย่างเงี้ยแหละนี่
ติดแฟนมาไงแฟนกับเรากินกาแฟก่อนนอน
คุณบ้าหรือเปล่า
อะไรคือกินกาแฟ ผมไม่ผมไม่ยุ่งกับพวกคุณแล้วคุณพวกคุณ
ผมจะรอแม็กเขาจนกว่าแม็กจะอาบน้ำเสร็จ
เวลาให้ขึ้นไปก่อนเลย
ไม่ผมไม่ขึ้นเพราะผมยังทำงานไม่เสร็จ ดูซึ้งนะดูซึ้งนะเออดูหน้าดูหน้านะ
คือถ้าทำงานเสร็จแล้วก็จะ
ก็จะนอน อ่า ไงไงไง
ใช่เวลาไหม
มีหัวข้ออะไรแบ่งปันผมอันนึงได้ไหม
มันก็ไม่มีความจริง ได้ยินเสียงอะไรปะ พี่เขาเปิดเห็นไปซ้อมตอนพี่เขาเปิดเพลงกันเลย
อ๋อเปิดไอ้นี่ทำไมไม่รู้จริงเหรอ
คืออะไร คืออะไรคงต้องนอนแล้วสินะ
ว่าพี่ไล่เลยดีกว่า
ผมขออีก
แสดงมันดึกมาก ฮะ แสดงมันดึกมากนะ
มันดึกมากแล้วล่ะจริง นอนเลยจริง
อะไรน้อง
ต้องนอนหนูไปทำฟิลเครียดก่อนครูง้อบอกว่าหน้าหนูยิ้มตลอดเวลา
เออ
อยากอยากแค่ปะ
ไป ไปนั่งคุยกับปูนด้วยก็ดี บายมุกฝันดี
ยืมมาต่อที่แล้ว ยืมมืออ๋อเออใช่ใช่ใช่
คือแบบอันอันที่แรกเราเข้าใจ
ความรู้สึกเป็นไงล่ะ ความรู้สึกเป็นไงล่ะ
ความรู้สึกเป็นไงล่ะ
ยิ้มออกล่ะ เออยิ้มออกล่ะ เออเราเป็นตอน
แต่ก็เป็นยิ้มป่ะเห็นหนูยิ้มป่ะ
มันเป็นยิ้มที่แบบไหนอะ
แบบคือไม่มันเป็น
ไม่มุกเป็นคนหน้ายิ้มประเด็น
ไม่ใช่พี่มันเป็น feel แบบไม่รู้ว่าเฮ้ยจะเราหรือหรือยังไงแต่คือไปยืนตรงนั้นอะคือหนูทำหน้า
กลัวไหมตอนนั้น
ไม่ออกอะ
ใส่ดีเทนเนอร์แล้วปากเจอ
เออ
มุกเป็นคนปากห้อยเหอะเอาจริง
เออเป็นคนปากห้อยปากใหญ่ปากกว้าง
จบเลยพูดเนี่ยเครียดแล้วเครียดแล้วเลยอย่างเงี้ย
เริ่มเครียดแล้ว
เฮ้ยคิว
เฮ้ยพี่ผมมีอะไรบอก
เอาอีกแล้ว
ผมมีอะไรจะบอกจริง
อะไร นั่นไง นั่นไง มาอีกแล้ว ได้คิว
พี่เมย์ชวนมาคุยดิ รับใหม่
โอเค นะ
มันต้องเริ่มจากสองนาทีก่อนพี่ปูน
อะไรคือสองนาทีก่อน
ด้วยมุก
มันก็ต้องนับใหม่อยู่ดีป่ะลูก
ไม่คือหนูว่าต้อง
ดูดิข้าวขาวๆติดที่มือ
อะไรนะ
เน่
พี่เมย์
อะไรไข่ขาว
พี่น้ำหมูน้องยังไม่อยากกินกาแฟคือแล้วแต่พี่นะ
เออลืมแล้ว
ไม่หลับใช่เหรอพี่
นู่น
ที่ไม่มีใครขึ้นนอนหรอ
เขาเราหมดแล้วเหลือแค่เราเนี่ย
เห็นไหมคะ
ชีวิตต้องทำกันบ้าน
ไปไหนกันค่ะ
ทำร้ายร่างกาย
มาจิตใจ
บ๊ายบายทุกคนฝันดี
บีดั
ไหนไม่ดีถ้านอนเช้านี่คือตื่นมาแบบ
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยแกทำไมตอนนอนกลับไปเร็ว ไปแล้ว
หน้าตาของมันขึ้นเลย
ไม่ใช่
พัน
อุ้ยทำไมตัวเบาอ่ะวันเนี้ยเฮ้ย
ขาต้องเรียนความสิบ
เฮ้ยตัวเบาอ่ะ วันนี้หนักสี่สิบอ่ะตัวเบาเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอ่ะ พี่ เฮ้ยพี่ดีใจไอ้ไอ้น้ำค่ะ
ก็
คืออะไร ห้องนี้ก็เล่นกันเลยเนี่ย โอ้ยใจหายเลยอะ ตกใจหมด ห้าสิบสี่จุดหนึ่งตกใจเลยจ้ะ
จริงๆเหรอ แต่ห้าสิบ
ไม่อันนี้ห้าสิบเดียวกับ
อ้าว
ไม่ค่ะแต่ถ้ารวมคะแนนจากเสาร์ที่แล้วอ่ะห้าแปด
เรานั่งกินอะไรแบบนี้
พี่มุกแต่เราไปได้ไหม
บ๊ายบายเอมบ๊ายบาย เอาพรุ่งนี้ตื่นมา บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่แต่เรา